ต้องบอกว่าล่าสุด หนุ่มกะลา นั้นก็ได้เปิดปากแล้วหลังน้องสาวโพสต์แซะพี่สะใภ้จูนเพ็ญชุลี หลังพี่ชายเตรียมตัวหย่ากลายเป็นข่าว Talk of the Town จนชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นโซเชียลเมื่อหนุ่มกะลา นักร้องดัง ได้ออกมาไลฟ์สดยุติความสัมพันธ์ ยี่สิบเจ็ด ปีภรรยา จูนเพ็ญชุลี โดยยอมรับแยกกันอยู่กับครอบครัวมา สอง ปี และจะเคลียร์เรื่องหย่าให้จบภายในสิ้นเดือนนี้ และในเวลาต่อมา น้องสาวหนุ่มกะลา นั้นก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแซะ จูนเพ็ญชุลี ว่า รักและ support จิตใจหนุ่มซังเหมือนเดิม มันเรื่องในครอบครัวเขามันละเอียดอ่อน ไม่ควรออกมาป่าวประกาศเรื่องในบ้านด้วยซ้ำ มันก็เจ็บปวดกันทุกฝ่ายแต่แค่เป็นคนสาธารณะไง อินได้ไม่ว่าผิดหวังได้ไม่ว่าสิทธิบุคคลแต่อย่าโหนคนในครอบครัวพวกเราละกันเนอะ คิดแทนครอบครัวคนอื่นไปหมดรู้ลึกรู้ดีกว่าคนในบ้านสุด ไม่เคยโพสต์ให้ร้ายหรือทำร้ายใครนะ แต่นี่มันพี่ผมแม่คนดี และยังมีแฮชแท็กทิ้งท้ายด้วยว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันนี้ทีมครอบครัวฝั่งเราญาติเราไม่มีใครทีมโน้นเลยงงปะเพราะทนมานานออกไปสักทีเถอะค่ะ และล่าสุด หนุ่มกะลา นั้นก็ได้เปิดปากแล้วหลังน้องสาวโพสต์แซะพี่สะใภ้จูนเพ็ญชุลี หลังพี่ชายเตรียมตัวหย่าโดยช่วงหนึ่งในรายการโหนกระแส หนุ่มกะลา ได้เปิดใจผ่านโฟนอินว่า ก็ยอมรับความผิดทั้งหมดครับที่เกิดขึ้น แล้วก็ยอมรับความผิดทุกๆกรณีที่อยู่บนโลกโซเชียลด้วย เช่นทางครอบครัวของผมที่กำลังเริ่มโดนทัวร์ลง หรือแม้แต่บุคคลที่สามที่กำลังเป็นประเด็น คือผมเป็นคนผิดผมยอมรับผิดเพียงผู้เดียว อย่างเรื่องครอบครัวของผมจุดเริ่มต้นของการที่คนออกตัวมาปกป้องผม หรือว่าน้องสาวผมพยายามจะโพสต์ว่าผมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ มันเกิดมาจากความผิดที่ผมเป็นคนลงมือ ผมเป็นคนเริ่มต้นผมเลยไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้ไปถึงเขาแล้ว ผมว่ามันคือผมคนเดียว ถ้าผมไม่ทำสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดผลกระทบต่อคนอื่น